สวัสดีค่ะ อีสานหาแนวกินค่ะ มื้อนี้สิเฮ็ดน้ำหวานบักตาลสู่พี่น้องกินค่ะ มาเบิ่งส่วนผสมเลยค่ะตาลสดค่ะ กะทิค่ะ เกลือ น้ำตาลค่ะ บักมี่ค่ะใส่บักมี่นะมันสิได้แซ่บค่ะ เบิ่งขั้นตอนการทำเลยค่ะ แรกกับปอกเปลือกบักตาลกันค่ะ ปอกเปลือกค่ะ อันนี้ร้านค่ะ ร้านมาเฮ็ดซอย ร้านสิมาเฮ็ดสิพากันเฮ็ดของหวานไปวัดค่ะ ไปเฮ็ดบุญค่ะ ไปเลี้ยงเพลพระค่ะ ปอกเปลือกออกเบิดค่ะ เมื่อนาสิพาพี่น้อง เฮ็ดลาบเป็ดค่ะ ลาบนกเป็ด ซื้อมาไว้แล้วค่ะ ซื้อมาไว้แล้วเพิ่นไปซื้ออยู่ตลาด ซอยกันค่ะ ซอยต้นน้อยๆค่ะ บางๆ ช่วงนี้บักตาลมีค่ะช่วงนี้บักตาล มันหลาย ใกล้สิแล้วแล้วค่ะบักตาลค่ะ ตาลแล้วแล้วซอยบักหมี่ต่อค่ะซอยขนุนต่อ ซอยใส่น้ำกันเลยค่ะ มันสิหอม ใส่ผสมกันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะซอยเสร็จแล้วค่ะมื้อนี้ไปเจียวน้ำตาลเลยค่ะ เจียวน้ำตาลเลยค่ะ น้ำตาลเทลงหม้อเลยค่ะเปิดไฟค่ะ เคี่ยวจักหน้อยค่ะจะได้หอม เคี่ยวจักหน้อยจะได้หอม จักหน้อยก็เพิ่มน้ำค่ะเดี๋ยวมันมีกลิ่นหอมเนี่ยจักหน้อยกันค่ะ ถ้ามันมีใบเตยใส่ใบเตยนั่นนะค่ะจะได้หอมอันนี้หาใบเตยบ่ได้ค่ะเลยบ่ได้ใส่ใบเตย น้ำตาลเริ่มละลายแล้วค่ะ น้ำตาลเริ่มละลายแล้วค่ะ เติมน้ำได้ค่ะบัดนี้ค่ะ เติมน้ำได้ค่ะ น้ำตาลได้แล้วค่ะ ได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวปรุงกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ กะทิเฮาเอาเกลือใส่จักหน่อยแล้วค่ะ เกลือใส่จักหน่อย ผสมเกลือจักหน่อย ตาลเทลงเลยค่ะ กะทิโรยเลยค่ะ นี่ก็เสร็จแล้วค่ะ น้ำ น้ำหวานน้ำตาลค่ะ ใส่ขนุนน้ำแน่ ใส่ออกมีน้ำแน่ค่ะ เดี๋ยวร้อนน้ำแข็งตักเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ น้ำหวานลูกตาลค่ะ สำหรับคลิปนี้เท่านี้ค่ะ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ทั้งช่องอีสานหาแนวกินได้เลยค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ